สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ ช่องชัยดวงเฮงเนาะทุกทุกท่านกันเลยนะครับอ่ะมาแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นในสองตัวล่างนะครับสองชุดก็มีสมาชิกนะครับ ขอกันเข้ามาเนาะซึ่งในสูตรใหม่แล้วก็จะมาจับกันกับในสูตรเก่านะครับ สูตรใหม่นี่เลยครับ เรามาดูในสูตรเก่ากันก่อนในส่วนตัวล่างในงวดที่แล้วนี่ลงให้ไปสองสูตรเนาะนะครับ สูตรที่นี่ครับเป็นชุดนี้ นั่นแหละนะครับเนาะ ก็ไม่มาเนาะลงงวดแรกนี่ก็คงต้องตามต่อนะครับ ตามต่ออีกสักงวดเนาะนะครับ ถ้าไม่มาก็คงต้องเปลี่ยนนะครับ มาใช้ในสูตรใหม่ก็นี่แหละนะครับสำหรับในที่ช่องชัยดวงเฮงก็จะเป็นในสูตรใหม่คำนวณย้อนหลังเนาะนะครับ ก็คือนะครับคำนวณนะครับหวยออกแล้วค่อยคำนวณนั่นแหละนะครับเนาะก็จะมาเทียบสถิตินะครับกับในอีกที่ช่องหวยเด็ดจัดไปเนาะนะครับ อันนั้นก็จะเป็นในเปรียบเทียบเลขที่มันออกคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งใช้แบบนี้เนี่ยมันก็นะฮะก็ได้เลขเด่นมาหลายงวดแล้วนะครับเนาะก็เข้ามาหลายงวดแล้ว ก็ลองจับแบบนี้แหละนะครับเนาะซึ่งในงวดล่าสุดสูตรนี้ ก็ได้มาในชุดนี้ สาม สอง สาม สาม สี่ สอง สี่ สาม นะครับ ก็ลองดูเนาะนะครับ ลองนำไปลุ้นกันดูนะครับเนี่ยไปออกย้อนหลังเนาะนะครับ อ่ะนั่นแหละนะครับเนาะสำหรับในสูตรนี้ นี่แหละนะครับ วิธีการคำนวณ ก็ถ้าไม่อยากคำนวณนี่แหละนะครับคำนวณมาให้แล้วนะครับ แล้วก็ในอีกสูตรนี้ ชุดเดียว นะครับดันไปตรงกันกับเลขดังซะอีกนะครับเนาะก็ก็เลยเน้นไปให้ในชุดโค้งสุดท้ายเลยนะครับ ผลสรุปว่าก็ไม่มานะครับเนาะสำหรับในชุดเดียวนะครับคำนวณนะก็เป็นสามงวดติดนะครับ ก็พาออกมาในงวดที่สี่นี่ไม่มาเนาะก็ งวดล่าสุดนี่คำนวณได้หกหกนะครับ ก็อาจจะพลิกกลับหัวเป็นเก้าเก้าก็ได้เนาะหรือจะเป็นหกเก้านะครับก็ได้หมดนะครับหกเก้าหรือจะเป็นเก้าหกนะครับก็ลงงวดที่สองเนาะ นี่ อาจจะเป็นหกเก้าก็ได้หรืออาจจะเป็นเก้าเก้าก็ได้เนาะนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะครับสำหรับในชุดเดียว สูตรก็จะมีประมาณนี้นะครับ สูตร สำหรับในชุดเดียวเนาะ ส่วนในสูตรใหม่ลงงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับสำหรับในสูตรก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับยังไงก็ขอให้สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ เข้าต่อเนื่องนะครับ ซึ่งก็มาสี่งวดแล้วนะครับสำหรับในสูตรนี้สถิติของเขา นี่แหละนะครับ อันนี้มาในตัวกลับ อันนี้มาตรงตรงแล้วก็ตรงนะครับ สูตรวิธีการคำนวณ หาในหลักที่หนึ่งนะครับอันนี้หลักสิบเนาะอันนี้จะเป็นหลักหน่วยนะครับก็นำหลักแสนนะครับ บวกด้วยหลักหมื่น แล้วก็มาบวกด้วยเลขคงที่หนึ่ง นะครับบวกกันทั้งหมดแล้วก็นำมาคูณด้วยเลขคงที่ห้านะครับก็จะตั้งตัวนี้ไว้ก่อนเนาะแล้วก็มาบวกมาคูณข้างล่างนะครับก็จะเป็นหลักพันคูณด้วยเลขคงที่แปด สิบล่างคูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับคูณกันได้เท่าไหร่ก็จับผลลัพธ์มาบวกกันก็เอาผลลัพธ์ตรงนี้แหละนะครับมาบวกกัน บวกกันเสร็จแล้วก็เพิ่มแต้มก็จะได้เด่นสองตัวนะครับบวกกันได้สองก็เพิ่มไปก็จะเป็นสาม ได้แล้วนะครับ จะได้เด่นสองตัวเนาะสำหรับหลักสิบส่วนในหลักหน่วยนะครับเด่นตัวเดียว ก็คือนำหลักแสนนะครับคูณเลขคงที่ห้าหลักหมื่นคูณเลขคงที่เก้านะครับหน่วยบนคูณเลขคงที่เก้านะครับแล้วก็หน่วยล่างคูณเลขคงที่ห้าคูณกันได้เท่าไหร่จับผลลัพธ์ทั้งหมดนี้มาบวกกันนะครับ ได้ผลลัพธ์แล้วมาบวกกับหลักแสนอีกแล้วก็มาบวกกับหลักหมื่นอีกนะครับบวกกันก็จะได้เด่นตัวเดียวนะครับเป็นหลักหน่วย ก็ตามนี้นะครับเนาะอ่ะนะครับเดี๋ยวจะมาลองคำนวณให้ดูคร่าวๆเนาะนะครับสักสองงวดนะครับเนาะก็จะเป็นในงวดของวันที่สิบ วันที่สองเนาะอ่านะครับ หาในวันที่สองนะครับพฤษภาคมก็จะเอาผลก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นในวันที่ สิบหกเนาะก็คือสาม เก้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้านะครับ แล้วก็ห้าแปด ทำตามสูตรเมื่อกี้เลยนะครับเนาะสูตรก็คือให้นำในหลักแสน นะครับ หลักแสนเนาะหลักแสนก็จะเป็นสามนะครับ แล้วก็บวกกับหลักหมื่นหลักหมื่นก็คือเก้าเด้อ ตามมาด้วยนะครับบวกด้วยเลขคงที่หนึ่งเนาะอ่าหนึ่งตัวนี้บวกทุกๆงวดนะครับก็จะสามอ่าเก้ากับหนึ่งตัดไปก็จะเป็นศูนย์เนาะก็จะเหลือสาม ก็สามมาคูณกับเลขคงที่ห้านะครับ สาม ห้าเป็นสิบห้าอ่าก็จะเป็นห้าตรงนี้แล้วเราก็มาข้างล่างนี้นะครับก็คือจะเป็นในหลักพันหลักพันก็คือห้าเนาะ คูณเลขคงที่แปดแล้วก็สิบล่างสิบล่างก็จะเป็นห้าเนาะ คูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับ ก็จะห้า แปดเป็นสี่สิบ ห้า เก้าเป็นสี่สิบห้า ก็จะจับทั้งหมดนี้บวกกันนะครับ ก็ห้าตัดห้าไปนะครับศูนย์ไปก็จะเป็นศูนย์ นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเพิ่มแต้มเนาะนี่ตรงนี้นะครับ เพิ่มแต้มนะครับจากศูนย์ ก็จะเป็นหนึ่งนี่แหละก็จะได้เด่นในหลักสิบแล้วนะครับ สองตัวนะครับส่วนในหลักหน่วย หลักหน่วยนะครับเราก็จะนำนะครับในหลักก็คือจะเป็นในหลักแสนเนาะ หลักแสนก็จะเป็นสามนะครับ หลักแสนหลักหมื่นเก้า หน่วยหน่วยบนเนาะก็จะเป็นเก้านะครับแล้วก็หน่วยล่างก็คือแปดเนาะ ก็จะคูณทั้งหมด ด้วยเลขคงที่ห้า เก้า เก้าแล้วก็จะเป็นห้า นะครับสาม ห้าเป็นสิบห้า มีสองหลักเฉพาะหลักหน่วยนะครับเก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ด เก้า เก้าก็เป็นแปดสิบเอ็ดนะครับห้า ห้าเป็น ยี่สิบห้าเนาะนะก็จะ ห้ากับห้าตัดไปก็จะเหลือหนึ่งบวกกับหนึ่งก็จะเป็นสอง ตรงนี้นะครับแล้วก็นำไปบวกกับหลักแสนหลักหมื่น หลักแสนนะครับก็จะเป็นสาม บวกสาม หลักหมื่นก็จะเป็นเก้านะครับ บวกเก้าอ่า อ่านะครับก็ตรงนี้เนาะเออนะครับเป็นหน่วยล่างนะครับขออภัย หน่วยล่างเนาะ <laughs> ก็ต้องเป็นแปดอ่าผมเอาห้ามาใส่นี่เลยครับ ของแท้ของจริงนะครับต้องคำนวณผิดนะครับเนาะ นี่นะครับถ้าทำถูกนี่ไปดูที่ไหนทำถูกนี่บ่แม่นคนดวงเฮงนะครับเนาะอ่ะนี่แหละครับแปด ห้าก็จะเป็นสี่สิบมันก็จะเป็นศูนย์เนาะตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้า บวกกับ หนึ่งบวกกับหนึ่งเนาะก็จะได้เจ็ดอ่าก็จะได้เจ็ดตรงนี้นะครับขออภัยขออภัยครับ ก็น่าจะชินกันแล้วหรอกนะครับเนาะเออแล้วผมมักคำนวณผิดบ่อยๆนะครับ ก็จะเป็นนะครับเจ็ดบวกกับสาม นะครับก็จะเป็นศูนย์เนาะ นะครับแล้วก็มาบวกกับเก้าก็จะได้เก้านะครับนี่แหละ ก็จะเป็นเก้า เจ็ดกับสามแล้วก็เก้าตัวนี้อ่าก็จะได้นะครับ ในชุด สองตัวเด่นก็เป็นศูนย์แล้วก็หนึ่งนะครับแล้วก็ตัวเด่นตัวเดียวก็จะเป็นเก้า ก็จะได้ในชุดนี้นะครับศูนย์ เก้าแล้วก็หนึ่ง เก้า ก็สำหรับผลนะครับ ผลที่ออกเลยนะครับก็จะเป็นในที่ใน นะครับ หก ห้า แปดนะครับหก สี่ สองเนาะแล้วก็จะเป็นในที่ในศูนย์ เก้านะครับ นั่นแหละนะครับแล้วก็มาตรงๆนะครับก็หวังว่าสูตรเนี้ยนะครับจะมาจะเดินดีนะครับต่อเนื่องเนาะ ก็มาหาในงวดที่จะถึงนี้กันเลยนะครับ ก็ขอให้มาเป็นงวดที่ห้างวดติดนะครับเนาะ อ่ะนะครับตามสูตรเหมือนเดิมเลยนะครับสูตรก็หลักแสนนะครับหลักแสนก็จะเป็นหก แล้วก็บวกกับหลักหมื่นห้า บวกด้วยเลขคงที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นหกบวกกับห้าก็จะเป็นสิบเอ็ดเนาะมาบวกกับหนึ่งก็จะได้สอง มาคูณด้วยเลขคงที่ห้านะครับ สอง ห้าเป็นสิบอ่ะเป็นตรงนี้เป็นศูนย์นะครับต่อมาก็หลักพัน หลักพันก็คือแปดนะครับ คูณด้วยเลขคงที่แปด แล้วก็สิบล่างเนาะก็จะเป็นศูนย์นะครับ คูณด้วยเลขคงที่เก้าเนาะ อ่ะ ก็จะเป็นแปด แปดนะครับแปด แปดเป็นหกสิบสี่ ศูนย์คูณอะไรก็จะได้ศูนย์เนาะก็จะจับบวกกันนะครับ สี่บวกกับศูนย์เนาะก็จะเป็นสี่ นี่นะครับศูนย์ให้เพิ่มแต้ม หลักสี่ก็จะได้ห้านะครับในชุดในหลักสิบ นะครับส่วนในหลักหน่วย นี่เลยนะครับเนาะหลักหน่วยก็นำหลักแสนนะครับก็จะเป็นหก หลักหมื่นก็คือห้า หน่วยบนนะครับก็จะเป็นสอง แล้วก็หน่วยล่างเนาะเออนะครับเมื่อกี้เอาหลักสิบหน่วยล่างก็จะเป็นเก้านะครับก็จะคูณทั้งหมดด้วยเลขคงที่ห้า เก้า เก้าแล้วก็จะเป็นห้านะครับ หก ห้าเป็นสามสิบ ห้า เก้าเป็นสี่สิบห้า สอง เก้าเป็นสิบแปด เก้า ห้าเป็นสี่สิบ ห้านะครับก็จะตัดไปตัดไปตรงนี้ ก็จะเหลือนะครับเหลือแปด เหลือแปด แปดนะครับได้มาแล้วก็ต้องนำหลักแสนหลักหมื่นเข้าไปบวกอีกหลักแสนนะครับก็จะเป็นหก นะครับหลักหมื่นก็จะเป็นห้า ก็จะเป็นแปดบวกกับหกก็จะได้สี่นะครับสี่มาบวกกับห้า อ่าได้สี่ สี่มาบวกกับห้าก็จะเป็นเก้า นะเก้าอีกแล้วนะครับเนาะก็ต้องเก้ากันไปรับทรัพย์นั่นนะก็จะได้นะครับ ศูนย์ ห้า อ่าสี่ ห้านะครับขออภัย สี่ ห้าตรงเนี้ย นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเก้า ก็จะมีสี่ เก้า แล้วก็ห้า เก้าก็มารอดูผลแล้วกันนะครับเนาะว่าจะมาไหมนะครับสำหรับในสูตรนี้ก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะครับสำหรับในงวดที่จะถึงนี้นะครับสำหรับสูตรคำนวณ ก็ตามนี้แหละนะครับเนาะ หน่วยบนหน่วยล่างเด้อนะครับอย่าไปเอาหลักสิบ <laughs> เหมือนผมนะครับผมก็แกล้งทำผิดไปงั้นแหละนะครับเนาะสถิตินะครับสถิติก็ มาตรงนี้เนาะอ่า ศูนย์ สาม สาม ศูนย์อันนี้เป็นตัวกลับ นี่ก็จะเป็นหนึ่ง ศูนย์นะครับมาในตรงๆเลย แล้วก็ตัวนี้อ่ามาตรงเด่นตัวข้างล่างห้า แปดอันนี้ก็มาตรงๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ ก็จะเป็นในศูนย์ เก้าก็มาตรงๆนะครับรู้สึกว่าหลังๆก็จะมาตรงๆนะครับเนาะนี่ ก็ยังไงก็ขอให้สถิติเดินดีต่อเนื่องเป็นงวดที่ห้างวดติดแล้วกันนะครับเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับกับทุกท่านไม่มากก็น้อยเนาะนะครับสำหรับในสองสูตรในเมื่อกี้นะครับ ก็จะได้ตัวนี้ นะครับสูตรที่ชุดเดียวของงวดที่แล้วนะครับ ลงงวดที่สองได้หก หกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ลงงวดที่สองนะครับ งวดแรกก็เนาะนี่พลาดไปนะครับแต่มีเด่นเจ็ดทั้งสองสูตรเลยนะครับงวดนี้ก็ต่างกันเลยไม่เหมือนกันเลยเนาะนะครับอ่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านไม่มากก็น้อยเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่เนาะในคลิปหน้ายังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ถูกหวยทุกคนทุกท่านนะครับก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะครับก็ขอให้มีแต่คำว่าเฮงๆรวยๆปังๆนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมพรปรารถนาทุกๆประการนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ